ในสมัยพุทธกาลพระพุทธองค์ได้เสด็จไปงานแต่งของเจ้าชายนันทะ ซึ่งเป็นน้องชายต่างมารดา ตอนเสด็จกลับวัดพระพุทธองค์ทรงให้เจ้าชายนันทะอุ้มบาตรตามกลับไปถึงวัดด้วย เมื่อไปถึงวัดพระพุทธองค์ทรงให้เจ้าชายนันทะบวช ด้วยความเคารพต่อพระพุทธองค์ซึ่งเป็นพี่ชาย เจ้าชายนันทะจึงบวชอย่างไม่เต็มใจ เมื่อเจ้าชายนันทะบวชแล้วจิตใจก็ไม่สงบ วันๆเอาแต่คิดถึงนางอันเป็นที่รัก ที่ยังไม่ทันได้เข้าหอ ก็ต้องมาพรากจากกัน พอพระพุทธองค์ทรงทราบเรื่องจึงได้พาพระนันทะไปเที่ยวตามที่ต่างๆ พาไปชมนางฟ้าบนสวรรค์ ซึ่งทำให้พระนันทะรู้สึกตื่นตาตื่นใจยิ่งนัก โดยพระพุทธองค์ทรงรับรองว่า เมื่อพระนันทะประพฤติพรหมจรรย์แล้วจะได้นางฟ้ามาครอง พระนันทะ จึงปฏิบัติตามที่พระพุทธองค์ทรงกล่าวไว้ทุกประการ หมู่พระภิกษุ เมื่อทราบว่าพระนันทะบวช เพราะอยากได้นางฟ้ามาครอง ต่างก็พากันหัวเราะเยาะเย้ยท่าน ทำให้พระนันทะอับอาย ไม่กล้าเข้าสมาคมกับพระท่านอื่นๆ ภายหลังท่านได้ปลีกวิเวกปฏิบัติจนบรรลุอรหันต์ พระนันทะเถระได้รับการยกย่องว่า เป็นเอตทัคคะในทางสำรวมอินทรีย์ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ไม่ให้ยินดียินร้ายไปกับกิเลส เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ